เมื่อฝนตกลงมาปกติแล้วก็จะเป็นสัญญาณของการเริ่มฤดูทำนานะครับแต่ว่าปัจจุบันหลายพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเปลี่ยนแปลงจากการทำนาข้าวมาประกอบอาชีพทำสวนยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลักครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหรือว่ามากเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้และวิถีชีวิตของคนที่นั่นได้นะครับติดตามรายงานจากคุณอานนท์มีศรีนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ภาคใต้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมทำให้หลายวันมานี้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบถึงชาวสวนยางพาราในพื้นที่เขตอำเภอชะว่างและพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เริ่มกังวลว่ารายได้ประจำวันที่เคยเป็นรายได้หลักจะหายไป
พอฝนตกมาเป็นละเริ่มเดือน ยางก็มีราคาตกต่ำเราก็ไม่ได้ตัดยางทำให้พวกเรานี่มีเงินมีทองไม่พอได้รับกับรายจ่าย
ในอดีตตอนฤดูฝนเช่นนี้จะเป็นช่วงฤดูทำนาที่คนส่วนใหญ่ที่นี่จะปลูกข้าวและลงในนาแต่ตอนนี้พืชนาแทบนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นสวนยางพาราไปหมดแล้วเพราะรายได้จากยางพารามากกว่าการทำนาแต่เมื่อฝนที่ตกอย่างหนักต่อเนื่องมาเช่นนี้ทุกปีทำให้ไม่สามารถกรีดยางได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันซึ่งส่งผลกระทบต่อรายได้ที่ได้จากการกรีดยางเป็นรายวันของชาวบ้าน
แล้วน้องก็กันว่าถ้าว่าปุ่นตกกระตกวันด้ามวันหนึ่งพอได้ใจก้องเขาได้กันว่าตกติดต่อกันเป็นทิบๆวันนั้นน้องเดือดร้อนแน่นอนเลย จากร้อนเราอะ เพราะว่าจีบลักอยู่กับยางเป็นนี่ ที่ทำไม่ได้น้องเราก็ ถ้ามีต้นไม้เราก็ได้เก็บเกี่ยวต้นไม้แต่นี่ต้นไม้มันจำเป็นนี่เนาะ ซึ่งปั้นแหล่อาหารจ้างนกอย่าดอาหารได้กันเราอยู่แต่ไหนนี่ ซึ่งอาหารเยอะขึ้นมาจากไหนน้อยใจน้อย <laughs> มันก็ ตาว่าเรา มีรายได้ปะนี่เต็มที่ว่า2 วัน 3 วันเราออกไปจ่ายปะนี่เราก็ออกให้น้อยกันเลย เป็นรับจ้างเราออกแต่ซื้อแต่กว้างก็จำเป็นนะพี่เทคนะ
ฝนตกลงมานี่ได้รับผลกระทบก็คือ เมื่อชาวบ้านไม่มี รายได้นี่การค้าขายมันก็ มันเป็นเหมือนมันฝืดเคืองไงมันไม่ ลื่นเหมือนแต่ก่อน มีทางภัยแรงทางภัย อุทกภัย แล้ว การค้าขายมันก็หยุดชะงัก ไม่ถึงกับชะงักทีเดียวแต่ว่ามันก็คือไม่สามารถดีเลี้ยงตัวเองได้เนี่ย
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อชาวสวนยางพาราแต่การที่สวนยางพาราเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนทำให้คนแถบนี้ส่วนใหญ่มีอาชีพเดียวรายได้หลักก็ยอมมาจากด้านเดียวถึงตอนนี้พวกเราต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าการที่บรรพบุรุษได้กำหนดพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกและการทำมาหากินอาชีพต่างๆที่เหมาะสมกับฤดูกาลไว้นั้น หากเราฟื้นเปลี่ยนแปลงตนเองและฟื้นต่อธรรมชาติยอมมีผลต่อการปรับเปลี่ยนตนเองนั้นด้วยวิศรุต หมายจันทร์ถ่ายภาพอานนท์มีซี่ นักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช รายงาน